เอาละทีนี้เรามาชมดอกไม้ในสวนกันจ้า <laughs> ดอกไม้ที่เราปลูกใส่แปลงไว้เนาะ ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรแต่ดอกอะไรมั่งเนาะทุกคนรวมมิตรกันไปเลยจ้ะเนาะ รวมมิตรกันไปเลย ดูกันแบบรวมสีรวมไปเลยจ้ะ อันนี้เคยเคยจำชื่อได้อยู่อะไรคอนคอนสักอย่างนะ คอนคอนอะไรสักอย่างนี่แหละ มีแบบดอกสีนี้ ดอกสีเหลืองส้มๆ ดอกสีขาวเล็กๆ แล้วก็มีเป็นแบบนี้ โอ้โห ผึ้งก็มาตอม เมื่อกี้จับเกือบโดนผึ้งเนี่ย นู่น เยอะนะ ก็ขึ้นเยอะเลยนะ อยู่ใต้ต้นแอปเปิล <laughs> ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปีหน้าค่อยหาแบบสวยๆมาตรฐาน <laughs> อันนี้ก็ดูเป็นแบบว่าฟาร์มฟาร์มไปก่อน เขาชอบปลูกไว้ตามไร่ตามนาตามข้างทางไง ดอกไม้เนี่ย นี่ กลุ่มนี้ดอกเหลืองๆเยอะเลย โอ้ดอกนั้นแบบว่าบาน บานโชว์ความสวยเต็ม เต็มที่เลยเนี่ย เนี่ย ดูดอกนี้ ดอกนี้สวยมาก บานเต็มที่ ยังไม่มีเหี่ยว ยังไม่มีอะไรเนาะ ดอกอื่นเขาก็ยังแบบว่า เนี่ย อย่างดอกนี้ก็ยังมีฮาหลองหงองแหงเนาะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติแหละทุกคน ธรรมชาติอันไหนเกิดก่อนก็ไปก่อน อันไหนเกิดหลังก็ <laughs> อันไหนเกิดก่อนก็สวยก่อน อันไหนเกิดหลังก็สวยตามหลังมา ทยอยตามตามกันไป ดอกขาวๆนี่ก็สวยเลยนะเนี่ยเนาะ นี่ พอได้ดู มีพอให้ได้ดู แดดมาแล้ว เดินไปเดินมาแดดก็มาแล้วจ้ะ อืม พอแดดมาส่องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แอปเปิล แอปเปิลก็ อีหลองหงองแหงแอปเปิลก็คือเป็นแอปเปิลที่ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเนาะ ปล่อยตามมีตามเกิด <laughs> เกิดมายังไงก็ไปอย่างนั้นนะ ไม่มีดูแลรักษาอะไรนะ สำหรับแอปเปิลของเรา นี่ ตรงนี้ไม่รู้หว่านยังไงมือหว่าน สีม่วงมากองกันอยู่ตรงนี้เต็มเลย สวยๆ เขาชื่อคอนคอนอะไรสักอย่างลืมชื่อนะ ไอ้ดอกม่วงๆเนี่ยนะ ลืมชื่อ มี มีสองม่วงนะทุกคน มีม่วง มีม่วงแบบนี้ ม่วงน้ำเงินเนาะ ม่วงน้ำเงิน แล้วก็มีแบบนี้นะ มีคนละแบบนะ แต่มันสีคล้ายกัน สีเหมือนกันเป๊ะเลย แต่คนละชนิดนะคะทุกคนเนาะ คนละชนิด อืม ผีเสื้อก็บินตอม เออ นี่จ้า